ย เออ
พี่จ่ายค่าเช่าบ้านเดือนละเท่าไหร่ครับ
เฮ้ยปีโป้
ผมไม่ได้จ่ายครับ
เขาเป็นโจร
ซื้อสด
อย่าพูดดัง
พี่พาผมรีวิวบ้านได้ปะ
ได้แต่ว่าพี่ลืมเอากุญแจมางั้นปีนรั้วเข้าไปนะ เดี๋ยวเข้าประตูหลังนะเพราะว่าผมลืมเอากุญแจมาอันนี้ก็น่าจะมีประมาณ3ห้องนอน2ห้องน้ำ อันนี้ของผมเองเดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อน
ฮะ
เดี๋ยวลืม
พี่ชื่ออะไรครับ
ผมบอกแค่ชื่อเล่นนะไม่บอกชื่อจริงชื่อว่าปีโป้
ผมขอแรงบันดาลใจหน่อยพี่เผื่อคนอยากได้บ้านหลังใหญ่ๆแบบพี่บ้างอะ
คือบางครั้งอ่ะคุณไม่จำเป็นต้องแบบว่าลงทุนไปทำอะไรก็ได้คุณแค่ ไปเขาเรียกว่าขโมยของคนอื่นมาอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนผมอีกห้องนึงเป็นห้องเล็กๆเอาไว้แบบว่ารับแขกก็ไม่มีอะไรเยอะแยะหรอกผมว่าเอาไว้รอบหน้ารีวิวดีกว่าผมว่า
ขอรอบนี้เถอะพี่ผมอยากเห็นจริงๆขอแหละ
เฮ้ยอย่าดูดีกว่าคือพ่อผมอ่ะเขาทำสมาธิอยู่อย่ารบกวนเขาดีกว่า
ขอเถอะพี่ขอครั้งเดียว
เดี๋ยวอะไรเนี่ย แม่งกูก็ตั้งใจดูตกซะงั้นนะ เฉียบ เฉียบครับแม่งตกซะงั้น ตกใส่กล้องเลย พี่แวน
ไม่